มาทำชาบูหม่าล่ากินกันค่ะทุกคน ใส่น้ำลงไปเลยจ้ากะให้พอประมาณนะคะ
ใส่
วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำซุปหม่าล่าสำเร็จรูปของไหตี้เหลาซุปมีขายนะคะ
คะ น้ำ
ในตะกร้า TikTok Shop เนาะถ้าใครสนใจเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้อีกทีนึงนะในส่วนของหม้อหม่าล่าของเฮามื้อนี้ก็สิแอบใส่นมจืดไปนำนะคะ
จ๊ะ
ทุกคนเพื่อความกลมกล่อมค่ะของเฮามื้อนี้ก็สิกินแต่หมูนะคะ
ส่วนวัตถุดิบ
อยากกินหมูสามชั้นค่ะทุกคน
ยังไม่จบค่ะทุกคนแอบชิมไปเมื่อกี้มันจืดเนาะก็เลยใส่รสดีกับน้ำมันหอยเพิ่มนิดนึง
ข้ายังว่าสิบ่แซ่บ เชื่อฉันเถอะฝีมือ
พอละมั้ง
เนี่ยมันก็แซ่บนี่แหละของอร่อย
คนแซ่บๆแบบเฮาก็สิขาดความนัวบ่ได้นะคะทุกคน อันใดมันแซ่บเฮามาก็เติมลงไปเลยจ้า
เฮ้ยนี่ได้หลายตอน เนี่ยว้าจม
ต้มเสร็จเดือดปุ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 ดสุกแล้วเฮาก็มาตักกินกันเลยค่ะ อันนี้ของ Mai ก็สิกินกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ
ค่ะ
แค่ตักน้ำซุปหม่าล่าใส่มันก็แซ่บแล้วเด้ทุกคน
อืม จิ้มลงไปจ้า อากาศทุกคน อืม แซ่บแท้วะ รสชาติแตกต่างจากไปกินที่ร้านไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็หม่าล่าเลยนะ
ให้มันฟดน้ำเอาเป็นตะเบิง เปิดหม้อ ให้มันฟดน้ำกินไปน้ำ
แบบหนึ่งมันห่อนโพดมันควันไวๆ โอ้โห น้ำมันหม่าล่า โอ้ มันต้องเป็นอันนี้แล้วแหละนัว มันต้องเป็นหม้อใหญ่ๆ ว้า แซ่บ